สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดดาราค่ะ แฟนคลับแห่เป็นห่วง อดีตภรรยาพระเอกเบอร์ใหญ่ขับรถและยืนตากฝนร้องไห้ เกิดอะไรขึ้นกับกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์หลังจากเจ้าตัวโพสต์คลิปขณะขับรถไปร้องไห้ไป และยืนตากฝนไป ก่อนจะยืนตากฝนเอามือกุมหน้าและทรุดลงไปนั่งลักษณะมีเรื่องทุกข์เศร้าพร้อมทั้งเขียนข้อความว่า แฮชแท็ก ไม่สนับสนุนการทารุณกรรมทรมานจิตใจทุกกรณี ท่ามกลางคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้จำนวนมาก ก่อนจะโพสต์ต่อมาภาพกับลูกสาวพร้อมแคปชั่นว่าแม่รักวีจีนะคะ แฮชแท็ก เซฟความรู้สึกตัวเองก่อน พร้อมระบุข้อความบรรยายที่ภาพด้วยว่า สุดท้ายแล้วไม่ว่าชีวิตจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม ฉันก็พร้อมจะผ่านมันไปพร้อมกับลูกและฉันไม่มีวันทิ้งลูกไปไหนแน่นอน เรื่องบางเรื่องมันต้องใช้เวลาหน่อย อดทน และผ่านมันไปพร้อมกับแม่นะ ไม่ว่าจะอย่างไรทางทีมงานเราขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณกุ้งพลอยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ